คุณเคยขนหัวลุกไหม ถ้าแมวที่เลี้ยงไว้จ้องมองกำแพงว่างเปล่า พร้อมขู่ฟ่อตอนตี 3ทุกคืน เหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้น เจ้ามงคล แมววิเชียรมาศแสนรักของผมทำแบบนี้มานับสัปดาห์ มันจะโก่งตัว ขนพอง สยองเกล้า และส่งเสียงคำราม จ้องเขม็งไปที่รอยแตกบนผนังไม้เก่าๆในห้องนอนผม ผมกลัวจนแทบเสียสติ คิดว่าบ้านหลังนี้ต้องมีวิญญาณร้ายสิงอยู่แน่ๆ จนทนไม่ไหวต้องตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดเพื่อพิสูจน์ความจริง แต่ภาพที่เห็นผ่านจออินฟราเรดสีเขียวในคืนต่อมาทำให้ผมถึงกับเข่าทรุดและมือสั่นจนเกือบทำมือถือร่วง เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดหลังรอยแตกนั้น ไม่ใช่ผี แต่คือหัวของงูจงอางยักษ์ที่กำลังแผ่แม่เบี้ย เตรียมพุ่งฉกผมที่กำลังหลับปุ๋ยอยู่บนเตียง มงคลไม่ได้เสียสติ และมันไม่ได้สู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มันกำลังเดิมพันด้วยชีวิต เพื่อปะทะกับมัจจุราชร้าย ที่พร้อมจะพรากลมหายใจของเจ้านายมันไปทุกวินาที วินาทีที่ผมเห็นมันกระโดดเอาตัวเข้าขวางเจ้างูยักษ์ในกล้อง ผมถึงได้รู้ว่า ภายใต้แววตาสีฟ้าคู่นั้น คือหัวใจของฮีโร่ผู้ซื่อสัตย์ที่ยอมแลกแม้กระทั่งชีวิต เพื่อให้ผมได้ตื่นมาในเช้าวันใหม่ ถ้าคุณเห็นสัตว์เลี้ยงทำท่าทางแปลกๆ อย่าเพิ่งดุหรือหวาดระแวง เพราะบางทีเขาอาจกำลังสู้สุดชีวิต เพื่อปกป้องคุณจากอันตรายที่คุณมองไม่เห็นอยู่ก็ได้